ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปเที่ยวกันนะคะที่วัดตาขันนะคะ ก่อนไปก็ไปทำบุญใส่บาตรกันก่อนนะคะ เนื่องจากเป็นวันมาฆบูชาค่ะที่วัดไพศาลค่ะ จากนั้นเราเดินทางกันไปที่วัดตาขันที่จังหวัดระยองกันค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นบริเวณทางหน้าเข้าวัดก็จะมี มีปลาขาย ก่อนที่เราจะเข้าวัดเราสามารถซื้อปลากับสังฆทานนะคะ เข้าไปที่วัดได้นะคะ เพื่อทำการปล่อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่วัด
เมื่อเราทำการซื้อปลาแล้วก็เข้าไปที่วัดกันได้เลยเนาะเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นร้านคุณลุงที่ใจดีนะคะ เขาก็แนะนำเราเนาะว่าถ้าสมมติวันเสาร์ก็จะเป็นสิบตัววันอังคารหรือวันจันทร์อ่ะวันจันทร์ค่ะ ก็จะเป็นแปดตัวแบบนี้นะคะ
วัด
ก็ซื้อตามกำลังเราเลย
ชื่อ
ก็มีปลาหลากหลายให้เราเลือกเลยค่ะ
วัดตาขันนะคะเป็นอะไรใช่
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดนะคะ ที่เราเข้ากันไปพอเราเข้ามาถึงเราก็หิ้วตะกร้านะคะเตรียมตัวเดินเข้าวัดได้เลย
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากันอยู่นะคะ ที่วัดตาขันนะคะ นี่เป็นอุโบสถนะคะ ที่ทำการปล่อยปลานะคะ
พอเข้ามาในวัดเราก็สแกนอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีที่ถวายสังฆทานมีพระนะคะ คอยทำพิธีเนาะ อันนี้ก็เป็นเราเองนะคะ หิ้วก็นะคะปลามาปล่อยนะคะ ที่บริเวณจุดที่เขาให้ปล่อยปลาก็มีคำอนุโมทนา
อันนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เขาปล่อยปลากันที่วัดตาขันนะคะ นี่มากับคุณแม่เนาะ ในวัดนะคะเขาก็จะมีทำบุญสังฆทานด้วย แล้วก็มีจุดที่ให้ไหว้พระด้วยนะคะ อันนี้คือข้างในโบสถ์ของเขานะคะ พอเราเดินผ่านจุดคัดกรองแล้วปุ๊บเราก็เดินมาด้านหลังนะคะ เป็นจุดปล่อยปลาเนาะ ก็จะมีคำนะคะที่ก่อนการปล่อยปลาให้ด้วยนะคะ ที่วัดตาขันนะคะ
อันนี้ก็เป็นปลาที่เราได้ทำการปล่อยกันเนาะ อันนี้ของคุณแม่นะคะ แล้วก็รอบวัดก็ยังจะมีน้ำตกด้วยนะคะ ให้ได้ถ่ายรูป แล้วก็มีจุดนะคะ ที่ให้ได้ไหว้พระนะคะ เหมือนที่คุณแม่กำลังไหว้อยู่นี่เลยค่ะนะคะ แล้ว
อันนี้นะคะ ที่วัดตาขันคุณยาลีวันนี้คุณยาลีมาทำอะไรคะ
อ๋อ มาทำบุญนะจ้า มาปล่อยปลา ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย
ที่วัดเป็นยังไงบ้างคะที่วัดตาขัน
อ๋อ คนเยอะมากมาทำบุญค่ะ มีแต่กัลยาณมิตรทุกคนเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็รดน้ำพระกันค่ะนะคะ อันนี้เราก็รดน้ำพระนะคะ ว่าประจำวันเกิดของเรานะคะ โดยการที่มันก็จะมีนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ยันจนถึงวันเสาร์เลยนะคะ ใครเกิดวันไหนนะคะ เราก็สามารถไปรดน้ำนะคะ ขอพรนะคะ ก่อนกลับได้นะคะ พอเรารดน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขอพรกันแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะพานะคะ ไปชมนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ของวัดนะคะ ตาขันที่จังหวัดระยองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ระหว่างนี้ให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกันได้นะคะ ระหว่างที่เรานะคะ ได้ทำการรดน้ำขอพรนะคะ จากพระประจำวันเกิดของเรานะคะ ซึ่งคุณแม่ก็บอกเคล็ดลับว่าถ้าจะรดน้ำก็ให้รดวันที่วันเกิดของเราก่อนแล้วค่อยไปรดพระนะคะ ประจำวันอื่นนะคะ คุณแม่ก็ยังจะพาไปรดน้ำนะคะ พระนะคะที่เป็นตั้งอยู่ประธานด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณนะคะที่ไปขอหวยกันนะคะ
แล้วก็เป็นจุดที่เป็น
แล้วก็ไปไหว้นะคะเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาไหว้พระด้านหน้านะคะ เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากค่ะนะคะ เป็นพระพุทธรูปทรงหินเนาะก่อนกลับนะคะพุทธรูปตีชงเชษนะคะ
ชื่อพระพุทธ
แล้วก็เราก็เดินทางกลับบ้านกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ กับช่องครูนกพาเที่ยวค่ะ